บริษัท PK ไทยล้อแม็กยางซิ่งนะครับ 3,000 บาท ร้านนาแกคาไม้ 3,000 บาท ร้านตั้งทุ่งเชียง 3,000 บาท ธนสรคอนกรีต 3,000 บาท ห้างหุ้นส่วนจำกัด นำเพลงนะครับ 2549 3,000 บาท เจจิ๋วหมูสดพระซอง 3,000 บาท ท่านสสชูกันกุลวงศา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 จังหวัดนครพนม 10,000 บาท
ไม่อาจสามารถต่อกรทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ปลดใบพายปลดสตกโยกปล่อยให้ทีมงานนางสาวลุงแสงค่อยๆปล่อยเรือไหล
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับพี่น้อง
นี่นะฮะ มาวัดกันที่กำลังครับ ถ้าไปน้ำสามแล้ว กำลังทีมไหนดีกว่า ก็ได้เปรียบครับพี่น้อง